รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตื่นเช้าคอยวิ่งตามความฝันทุกวัน สิ่งนั้นที่ฉันเลยตามไม่เคยทัน
กี่ครั้งบนทางนั้นมีขวางน้ำแต่ทุกคนต้องเจอไม่ช้าก็เร็วในสักวัน
ไม่ต้องล้มลงไป แม้จะลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่เพราะเสียงหัวใจร่ำร้องว่ามันยังไหวเฮ้ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ว่าอีกสักกี่ครั้งแต่ ไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจอความพ่ายแพ้
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ The Face Story ค่ะ
The Friend Story ค่ะ ตอนนี้เป็น special นะคะ เป็นตอนพิเศษ
บอกเขาทำไมเนี่ยว่าเรามาทำอะไรกัน เขาไม่รู้หรอกว่าเรามาอัดเพลง
ก่อนอื่นนะคะ รายการ The Friend Story เนี่ย คือเป็นรายการวาไรตี้ที่จะเล่าเส้นทางการเป็นศิลปินของพวกเรานะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ไหนต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่ไหน ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่สตู
22 ค่ะ
22 ค่ะ เป็นสตูสอนอัดเพลงสอนร้องเพลงอัดเพลงได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เราไปดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง ไปเลย
เดี๋ยวไปบอกเขาว่าเราอัดเพลงนะ เพลงใหม่ด้วย
เพลงอะไร
เพลงใหม่ด้วย
เพลงอะไรอะ
เฮ้ย
แค่นี้ก็ดีใจค่ะ
อะไรวะ
ไม่บอกเนาะไม่ยินหรอก
เฮ้ย
บ๊ายบาย
ไม่ต้องล้มลงไป แม้จะลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่เพราะเสียงหัวใจร่ำร้องว่ามันยังไหว ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ว่าอีกสักกี่ครั้งแต่ ไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจอความพ่ายแพ้
อากาศก็ร่มรื่นมากเลยนะคะสำหรับผู้ปกครองเนี่ยที่มานั่งรอน้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ย อัดเพลงนะคะ ถ่ายรูปสิคะรออะไรลง Facebook มีรูปสวยๆลงแน่นอนค่ะ ทั้งต้นไม้ใบหญ้าไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นก็มีตรงนั้นก็มีตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มี มุมถ่ายรูปสวยมากค่ะนิชาการันตีแน่นอนเลยค่ะ
พุ่งเข้ามาเลยดิ ซัดเข้ามาเลยดิ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นแค่สตูนะคะแต่เป็นร้านอาหารด้วยค่ะชื่อร้านนะคะคือ
ใช้ทุกอย่างที่มีเอาออกมาสู้มันเลยดิ ออกมาปรากฏตัวจะทำให้รู้ว่าไม่เคยกลัว
22 Cafe ค่ะ
จะออกไป world tour ประกาศโลกรู้ว่ามีตัวตน
ดูนี่สิทุกคน
และไม่คิดจะหยุดจะต้องไปให้สุดแม้จะมีอะไรก็มาทำให้สะดุดถ้าไม่ใช่วันนี้ก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้ที่เศษเสี้ยวความฝันจะเป็นหนึ่งนาทีรักในความฝันจะมีโอบกอดมันในทุกวันเดือนปี
รายการอาหารคือน่ากินมากๆเลยนี่แอบเห็นมินี่ด้วย ผักขมอบชีสคือแบบของโปรดเอยมากเลยต้องลองสั่งมากินละน่ากินมาก
ทุกวันเดือนปี
ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
ขอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีใจ อยากจะเป็นคนที่คอยกอดคนที่คอยปลอบเวลาที่เธอนั้นเศร้าใจ อยากจะเป็นคนที่บอกรักเธอเวลาที่เธอนั้นเหงาหัวใจก็ฉันได้เลย หากว่าเธอต้องการให้อุ่นให้เธอกอดฉันได้เลย ก็ไม่เคยต้องการ
ไปดิไม่ใช่อย่ายืดเป็นคอไก่ดิ ขยับอย่างเดียวโอเค ตรงยัง ขอบคุณครับ เอาหยอกหยอกหยอก เวลาร้องอ่ะให้ตะแกรงนิดนึงนะเพราะเรายิ่งห่างไมค์อ่ะเนื้อเสียงเราจะยิ่งหายความเป็นเบสมันจะหายไปชิดตะแกรงเข้าไว้
ใครฉันจะคอยดูแลเวลาที่เธอเหงาเธอไม่ต้องกลัวว่าใจฉันเจอกันได้แค่ในฝัน ติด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  ติด ติด เขินเขินเขิน อุ้ยนี่ขนาดเรามาอัดเพลงยังมีกล้องแอบถ่ายเลยเหรอเนี่ยบ้าจริงนี่เราจะเป็นศิลปินเกินไปแล้วนะ สวัสดีค่ะนิชาเคียร่าค่ะ วันนี้นะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะตอนนี้ไม่ได้เหนื่อยอัดเพลงนะคะเหนื่อยขึ้นบันไดนี่แหละค่ะ แป๊บนึง คนสวยมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะนิชานะคะมาทำอะไรทุกคนรู้ไหม อยู่สตู 22 ขนาดนี้แล้วก็ต้องมาอัดเพลงสิคะเป็นเพลงใหม่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอสปอยท้ายคลิปว่าเพลงอะไรตอนนี้นะคะนิชาเสียงไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้จากเสียงสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เหลือเป็นเสียงเดียวค่ะสวัสดีครับ ผู้ชายแท้สุดๆเลยนะครับวันนี้นะคะนิชามาอัดเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า ได้แค่นี้ก็ดีใจนะคะแต่ตอนนี้อัดไปแล้วประมาณ โอ้ข้างบนเกิดการฆาตกรรมขึ้นนะคะทุกคนส่งน้องเอ๋ยไปสงสัยน้องเอ๋ยจะทนไม่ไหวฆาตกรรมเลยนะคะ ก็ตอนนี้อัดไปแล้วประมาณ 50% แล้วค่ะนิชาเสียงไม่ไหวก็เลยลงมาพักก่อนเลยส่งน้องเอ๋ยไปแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะฆาตกรรมกันข้างบนห้องอัดแล้วนะคะตอนนี้
ไม่เคยมอง
อ้าปากกว้างขึ้น
ไม่เคยมอง
ไม่
ไม่ ไม่
ไม่
ไม่เคย ไม่เคย เคย เคย ไม่เคย ไม่เคย ทีนี้อ้าปากให้มันเป็นเส้นตรง เคย อ้าปากกว้างขึ้น ไม่เคย
ไม่เคยมอง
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 อา
ไม่เคยมอง
เคย
อยากจะเป็นคนที่คอยกอดคนที่คอยปลอบเวลาที่เธอนั้นเศร้าใจอยากจะเป็นคนที่บอกรักเธอเวลาที่เธอนั้นเหงา
ถูกต้องนี่คือสระเอนะครับ ทีนี้เปิดฟันนิดนึง e ใช่ เวลาร้องเพลงระวังสระอีด้วยสระอีเป็นเสียงพยัญชนะกึ่งสระในตามหลัก phonetic พอเข้าใจใช่ไหมพวกนี้
ก็ฉัน ได้เลยหากว่าเธอต้องการไออุ่นให้เธอกอดฉันได้เลยก็ไม่เคยต้องการอะไร ท่อนที่ร้องเมื่อกี้นะคะเป็นท่อนของเพลงที่นิชามาอัดในวันนี้ spoil นะคะสำหรับท่อนเมื่อกี้นะคะความหมายก็คือสามารถกอดฉันเนี่ยฉันคนนี้เนี่ยได้เลยนะคะโดยที่ไม่หวังอะไรแน่นอนค่ะกอดให้เธอได้ไออุ่นแน่นอนค่ะอย่าหันมาไม่มีใครมาหันมาหานิชาได้นะคะอุ๊ย ค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามผลงานของนิชานะคะแต่ขอกระซิบไว้ก่อนนะคะว่าเพลงนี้เราก็ถ่าย MV ด้วยนะคะผู้ชมทางบ้านไม่ได้ยินหรอกค่ะ ถ่าย MV ด้วยนะคะอย่าลืมรอติดตามด้วยนะคะผู้ชมทางบ้านไม่ได้ยินที่นิชากระซิบหรอกใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามชมเลยนะคะว่าพวกเราจะไปถ่าย MV กันที่ไหนนะคะ โอ้ยน้องตื่นก่อน ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนเอาเสียงดู นี่บ่งบอกถึงการใช้เสียงอย่างเยอะแยะเลยนะคะวันนี้พวกเราก็กลับมาสตูแล้ว
เหนื่อยมากค่ะไม่ไหวแล้ว เอยจะขิดแล้วค่ะ
งั้นเรารีบทำการปิดคลิปเลยแต่ก่อนปิดคลิปเราก็ต้องขายของนิดนึงนะคะ
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามพวกเรานะคะสามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่อง YouTube Befriend Entertainment Page Facebook The Friend แล้วก็ TikTok ค่ะ befriend.th
ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามของพวกเราเคียร่านะคะสามารถติดตามทั้ง IG TikTok YouTube นะคะได้ที่ช่องทาง
YouTube
kiara.official ได้เลยค่ะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรางั้นวันนี้พวกเราเอยและนิชาแสนสวยเอยไม่ค่อยสวยนิชาสวยกว่านะคะขอตัวไป
นอน
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ ขอ go to sleeping ก่อนนะคะ
ใน
บ๊ายบาย
ฝันยิ่งไกล ยิ่งต้องพยายามแม้ว่ายังอีกไกล แต่พอฉันรักและพร้อมจะแลกมันด้วยใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
ไม่ต้องล้มลงไป แม้จะลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่เพราะเสียงหัวใจรับรองว่ามันยังไหวเฮ้ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ว่าอีกสักกี่ครั้งแต่ไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจอความพ่ายแพ้